สวัสดีครับคณบดีพบคนสวนดอกประจำเดือนนี้นะครับก็คงมีหลายกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมสำคัญของพวกเราคนสวนดอกนะครับ พิธีแรกก็คือที่ผมคิดว่าเป็นกิจกรรมที่มีความสำคัญก็คือเรามีการทำบุญปอยหลวงโรงพยาบาลสงฆ์แห่งโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นะครับก็คงเป็นโอกาสที่โรงพยาบาลสงฆ์ของพวกเราครบ6 ปีนะครับในหลังการปรับปรุงครั้งใหญ่ที่สุดนะครับก็เพื่อเฉลิมฉลองการครบ6 ปีของโรงพยาบาลสงฆ์ของพวกเราและเฉลิมฉลอง 65 ปีของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ วันนั้นต้องขอขอบคุณทุกท่านนะฮะทำให้กิจกรรมปอยหลวงเป็นกิจกรรมที่ต้องเรียนว่าเป็นสิ่งที่มีความประทับใจกับพวกเราทุกคนนะครับมีพระภิกษุสงฆ์ในวัดต่างๆในเขตภาคเหนือนะครับทำบุญปอยหลวงกับพวกเรานะครับพร้อมกับมีคนของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เรามาร่วมกิจกรรมต่างๆนะครับวันนั้นเราได้รับความสุขและก็ได้รับบุญด้วยกันนะครับ เราได้ออกหน่วยแพทย์อาสานะครับในการตรวจพยาบาลนะครับแก่นักเรียนและก็ประชาชนในพื้นที่ดอย30,000นะครับทุกคนทราบไหมครับดอย30,000เป็นพื้นที่แรกที่พอสวได้จุดกำเนิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่และเป็นจุดแรกของประเทศไทยนะครับพสวก็คงเป็นจุดหนึ่งที่มีความสำคัญที่เราไปดอย30,000เราพบว่าเป็นสถานที่ที่ประชาชนและนักเรียนใน พื้นที่นั้นมีโอกาสได้ที่จะได้รับการรักษาพยาบาลที่ค่อนข้างยุ่งยากเพราะระยะเวลาและระยะทางที่ห่างไกลจากตัวเมืองอย่างยิ่งพวกเรามีความภาคภูมิใจในกิจกรรมนี้อย่างยิ่งนะครับเพื่อย้อนรอยพสวก็พวกเราก็ร่วมกันทำบุญนะครับในกิจกรรมนี้เช่นเดียวกันนะครับ ผมได้มีโอกาสได้ร่วมงานเดินวิ่งปั่นเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเนื่องในโอกาสมหาเฉลิม พระชนมพรรษานะครับครบรอบ6รอบนะครับก็คงในส่วนของวันที่4สิงหาคมที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่จัดกิจกรรมนี้นะครับเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระองค์ท่านนะครับ ส่วนในกิจการของต่างประเทศที่เราคิดว่าเป็นจุดหนึ่งที่เป็นกลยุทธ์หลักของพวกเราเช่นเดียวกันผมมีโอกาสได้ต้อนรับมิสเตอร์ทาชิเพนโจนะครับเป็น Chief Planning Officer ของตัวประเทศภูฏานนะครับพร้อมกับ Professor โทกุดะนะครับซึ่งเป็น Visiting Professor ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ซึ่งท่านได้มีโอกาสทำงาน2มหาวิทยาลัยก็คือมหาวิทยาลัยเชียงใหม่กับคากาวะ University ของญี่ปุ่นนะครับในโอกาสนั้นเรามีกิจกรรมที่มีความร่วมมือกันก็มีการฝึกอบรมด้านสูตินรีเวชนะครับเกี่ยวกับการใช้อัลตราซาวด์ในการติดตามเราจะเห็นว่าการความร่วมมือระหว่างประเทศไทยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่กับประเทศภูฏานซึ่งมีความแน่นแฟ้นกันอย่างยิ่งนะครับก็เกิดกิจกรรมต่อเนื่องเพื่อมีการสนับสนุนด้านสาธารณสุขของประเทศภูฏานอย่างเต็มรูปแบบนะครับ โอกาสที่สำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือเราทราบนะครับว่าปัจจุบันนี้เรามีเครือข่ายในการทำงานด้านการรักษาพยาบาลอย่างเต็มที่นะครับ วันนั้นก็ต้องบอกว่าผู้บริหารจากสำนักงานสุขภาพเขต1นะครับมีโอกาสได้เข้าเยี่ยมชม ในส่วนของย่านนวัตกรรมการแพทย์สวนดอกของพวกเราหรือว่าสวนดอก Innovation District นะครับในโอกาสนั้นจะเห็นว่าก็คงมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านนวัตกรรมในย่านนะครับและศูนย์นวัตกรรมใน2ส่วนจะมีการต่อยอดในการทำงานร่วมกันในอนาคตเราจะเห็นว่านวัตกรรมก็คงเป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับครั้งนี้ก็คงจะเป็นครั้งที่มีความร่วมมือระหว่างกระทรวงสาธารณสุขกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่อย่างชัดเจนนะครับผมมีโอกาสนะครับเป็นประธานเปิดสวนดอก Palliative Care Day นะครับครั้งที่ 14 วันนั้นก็ต้องบอกว่าธีมของการประชุมครั้งนั้นก็คือ Diversity in Palliative Care เราเห็นว่า Palliative Care ก็คงเป็นส่วนหนึ่งการประคับประคองผู้ป่วยนะครับโดยเฉพาะระยะสุดท้ายซึ่งเป็นส่วนสำคัญเพื่อให้ผู้ป่วยจากไปอย่างมีเกียรติและก็อย่าง มีคุณค่านะครับก็คงเป็นส่วนหนึ่งที่มีการจัดตั้งหรือว่ามีการประชุมในครั้งนี้เกิดขึ้นก็ต้องขอขอบคุณนะครับภาควิชาเวชศาสตร์ครอบครัวนะครับที่ทำให้ศูนย์ Palliative Care แล้วก็เนื้อหาของ Palliative Care ซึ่งเป็นกลยุทธ์หนึ่งของคณะแพทยศาสตร์ประสบความสำเร็จทั้ง3พันธกิจนะครับก็คือการศึกษาวิจัยและบริการนะครับ ในโอกาสที่พวกเราได้มีโอกาสได้ดูแลด้านคุณภาพอย่างเต็มรูปแบบระดับมาตรฐานสากลนะครับ ก็มีการดูงานจากองค์กรภายนอกนะครับผมให้การต้อนรับนะฮะทางคุณกติกานะครับชัยสุภัตกุลนะครับซึ่งเป็นประธานกรรมการบริหารโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อนะครับอย่างที่เราทราบกันนะครับกับพร้อมผู้บริหารจำนวนหนึ่งนะครับเพื่อมาศึกษาดูงานเกี่ยวกับด้านคุณภาพตามแนวเกณฑ์ของ TQA นะครับซึ่งพวกเราได้รับการผ่าน TQC ถึง 2 ครั้งพร้อมกับเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆของโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นะครับก็คงเป็นการเป็น sharing best practice เกี่ยวกับเรื่องด้านคุณภาพโดยเฉพาะเกณฑ์รางวัลคุณภาพ TQA นะครับพวกเราก็มีความภาคภูมิใจนะซึ่งมีโอกาสที่หน่วยงานองค์กรภายนอกมาดูงานของพวกเราเกี่ยวกับเรื่องด้านคุณภาพนะครับ ในส่วนสำคัญที่มีการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องจนครั้งนี้เป็นครั้งที่ 31 นะครับเรามีการร่วมประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ Best Practice ระหว่างคณะแพทย์ 3 ภูมิภาคนะครับก็ประกอบด้วยมช.มอ.และก็มข.นะครับวันนั้นในวันที่ 2-3 สิงหาคมเราได้มีการประชุม Best Practice ที่ขอนแก่นนะครับก็คงเป็นส่วนหนึ่งมีการแชร์มีการเกี่ยวแลกเปลี่ยนเรียนรู้สิ่งเด่นๆของระหว่างของคณะแพทย์ทั้ง3มหาวิทยาลัยนะครับก็มีการเรียนรู้ด้วยกันแล้วก็คงเป็นส่วนหนึ่งที่มีความร่วมมือในระดับของคณะแพทย์ภูมิภาคอย่างเต็มรูปแบบนะครับ ในส่วนตัวผมพร้อมกับคณะนะครับต้องขอขอบคุณว่าผมคงเป็นตัวแทนของคนสวนดอกนะครับได้รับรางวัลบุคคลต้นแบบนะครับปี 2567 นะครับในสาขาผู้บริหารองค์กรดีเด่นนะครับวันนั้นที่มีโอกาสไปรับก็มีโอกาสได้กล่าวหรือว่าอะไรส่วนต่างๆที่เป็นปาฐกถาให้กับเยาวชนดีเด่นร่วมด้วยนะครับก็คงเป็นส่วนหนึ่งได้ ได้เอาเนื้อหาของคณะแพทยศาสตร์คนสวนดอกของพวกเราไปสื่อให้ทุกคนได้ทราบนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะว่ารางวัลนี้คงเป็นรางวัลของพวกเราทุกคนในการบริหารองค์กรที่มีความโดดเด่นนะครับ อีกจุดหนึ่งที่ผมคิดว่าเรามีความภาคภูมิใจก็มีองค์กรจากภายนอกนะครับ มาช่วยสนับสนุนด้านการบริจาค หรือว่าในส่วนของการดำเนินงานของคณะแพทย์อย่างเต็มรูปแบบนะครับ ก็ได้มีโอกาสไปร่วมประมูลภาพนะครับ ศิลปะในโครงการ หอมบุญนะครับ Art Donation นะครับ ครั้งที่ 2 เพื่อจัดสรรทุนนะครับ ซื้อคุรุภัณฑ์ทางการแพทย์ของโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่กับโรงพยาบาลสวนปรุงนะครับ วันนั้นก็มีศิลปินนะฮะก็เอารูปภาพมาบริจาคแล้วก็มาให้มีการประมูลนะครับ ทางคณะแพทยศาสตร์เราก็ได้มีประมูลบางภาพนะครับ เพื่อเอาไปไว้ที่พิพิธภัณฑ์หลวงปู่แหวนสุจินโน ชั้น 15 ของอาคารสุจินโนที่เรามีการปรับปรุงนะครับ ก็จะเห็นว่ามีกิจกรรมต่างๆ ที่เราได้ร่วมกันในเดือนที่ผ่านมา มีบุคคลภายนอกมาดูงาน มีการร่วมมือของบุคคลภายนอกนะครับ มาช่วยสนับสนุนพันธกิจหรือว่ากลยุทธ์หลักของพวกเราอย่างชัดเจนนะครับ ขอให้พวกเราภาคภูมิใจในการก้าวสู่โรงเรียนแพทย์ในดวงใจ และมีหน่วยงานต่างๆ มาสนับสนุนกับพวกเราอย่างมากมายนะครับ สวัสดีครับ